สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ก็คือกล่อง Topps Chrome UEFA Club Competition Value Box ปี 2023-24 นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Card ร้าน Shopee เว็บไซต์ ingscard.com รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ ราคากล่องนี้ประมาณ 1,500-1,600 นะราวๆนี้นะ บวกลบเนาะ กล่องมันบุบนะ ผมก็เอากล่องบุบเนี่ยมาเปิด เดี๋ยวกรีดกล่องเลย พูดไปด้วย 1 กล่องจะมีการ์ด 7 แพ็ค แพ็คละ 4 ใบ การ์ดทั้งหมด 28 ใบนะ แกะยากจัง กล่องนี้ลุ้นลายเซ็นได้นะ ลายเซ็นแบบลายเซ็นเดี่ยว ลายเซ็น duo ลายเซ็น triple มันออกได้นะ จากกล่องเล็กเนี่ยก็ออกได้นะ การันตี Aqua Prism Parallel 4 ใบต่อกล่องนะ แล้วก็การันตีใบ run 1 ใบต่อกล่องนะ แกะละออกมา นี่อันนี้น่าจะฮิตนะ ใบที่ 2 ผมดูเปิดมานะ น่าจะใช่ คือใบ run เนี่ยมันออกได้แบบต่ำถึง one of one เลยนะ มันไม่ได้แบบมี parallel แยกนะ มันออกเหมือน hobby เลยอะ่ะ ใบ run เหรอเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มันไม่ใช่ Aqua มันอาจจะเป็นแบบใบ run นั่นแหละ ก็จะไว้เปิดทีหลังเท่าไหร่ไป เปิดซองที่ 2 ก่อนนะ นี่นะ Aqua Prism การันตี 4 ใบต่อกล่องนะ แยกไป base อันนี้ refractor refractor ก็จะเขียนงี้ refractor RC กล่องนี้ก็เราหายามาวอ่ะ อย่างเดียวอ่ะ <laughs> ได้ยามาคือคุ้ม คือยามาเนี่ยมันเหมือนฟาตี้สมัยนั้นนะการ์ดฟาตี้เคยราคามีราคามากเลยนะ แล้วก็เจ็บนะใบที่ 2 พอเจ็บกลับมาก็นั่นแหละ ไม่เหมือนเดิมเลย ตามนั้นนะ ราคาการ์ดก็ร่วงนะ นี่เราต้องลุ้นยามาให้ <laughs> เพราะว่ายามาเพิ่งอายุ 17 นะ แล้วแบบลงเล่นแบบเกมใหญ่มันคือมันอาจจะเปาะอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่น่าจะเป็น insert นะบาโคล่า RC ตัวนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะ ตัวนี้ อันนี้เป็น London Calling Insert เนาะบูกาโยซาก้าโอ้ย อันนี้กานาโชอ่ะ ไม่ใช่ Wonder Kid Haronson ใครอ่ะ ไม่รู้จัก เป็น Insert นะ สวยป่ะ คือกล่อง Blaster หรือกล่อง Value เนี่ยมันหายไป 2 ปีนะ คือเขาไม่ได้ทำมา 2 ปีนะ ปีนี้กลับมาแล้ว Price Di Maria Refractor Mbappe RC Forson Man U นะ แต่ว่าปีนี้มันเพิ่มกล่อง <laughs> ขึ้นมานะ เป็นกล่อง Jumbo Box การันตี 3 ลายเซ็นน่ะ แล้วก็กล่อง Delight Box การันตี 2 เส้น แล้วมากล่อง Hobby นี่การันตี โอ้ ยามาโอ้โห อันนี้ไม่ run นะ แต่มีราคา โอเค อันนี้เป็น insert สวย ฮาแลนด์ด้วย โอ้โห Star Debut อันนี้สวย Insert ฟิชาคาราตเซีย Base ซองก่อน ใบรันหรือว่าอันนี้ แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรเดี๋ยวอันนี้มันมี5ใบอ่ะติดต้อง4ใบไหมเหรอเปิดนี้ก่อนแล้วกันเปิดนี้ก่อนนะ โอ้โห ใบรันอยู่นี่นะอันซูฟาตี้พูดถึงก็มาเลยนะ036/299อันนี้เป็น Violet Sparkle /299นะก่อนซาเลสซีดานเฮ้ยลูกซีดานนะเนี่ยอ่ะ ทำไมมันมี5ใบอ่ะ มูซาร่าอควาปิซึมนี่ ไม่มีอะไร โอ้ ก็เป็น insert ธรรมดานะ Shooting Star ถ้างั้นผมเปิด2กล่องเลยยังไงก็ เปิด2กล่องไปเลยนะที่แรกว่าจะเปิดกล่องเดียวถ้ามันแบบ <laughs> เปิดไปเลยเพราะกล่องมันบุบอ่ะมันก็ไม่ค่อยอยากมัน กล่องมันบุบก็เปิดไปนะปึ๊บ เราลุ้น insert ที่เป็น case hit legendary อะไรเงี้ย1ใบต่อเคสนะเราลุ้นใบนี้ก็ได้นะ อันนี้ซองที่2จำได้แล้วดูเบรกมาเยอะ ไปเร็วนะมันแป๊บเดียวมันไม่มีอะไรหรอกอันนี้ใบรันอะไว้หลัง เดี๋ยวไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรดูแล้วมันใบรันมันหมดก็คือหมดเลยนะ ไป Haaland Base ต่อไป ลายเซ็นนี่ rate ออกลายเซ็นเนี่ยFuture Star ลายเซ็น rate ออกลายเซ็นก็ 1-2 ใบต่อเคสมั้ง ผมไม่ชัวร์นะแต่คือ rate ปกติมันก็ราวๆเนี่ยนะ เคสหนึ่งมี40กล่องอะ ประมาณ1ต่อ10 Google โอ้โห KDB Insert นะ Babadi RC กูเล่ ไม่ใช่ RC แล้วนะ เอ็มบัปเป้ Refractor นะใบเนี้ยนี่เก็บไว้ไปมาดริดแล้วจัมฟี่ นาธานอควาปิซึมเอนโด นี่สตาร์บอลใครเนี่ยแกนมูเลอร์นะ ตำนานบาเยิร์นสวยนะว่าดีไซน์นี้อลิสเตอร์เลน่า คือมันไม่ได้แบบเดี๋ยว3เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะซองหนึ่ง5ใบอะไรเงี้ย มันใส่มาไม่รู้ทำไมมันใส่มาอย่างนี้นะ เดจอง ผ่าน เบนโดก RC ของลิเวอร์พูลก็ตัวนี้ก็เร็วเร็วจี๊ดตัวนี้ผมว่าน่าเก็บ น่าจะทับ299ใบเดิมนะ มันจะคิดยามาโอ้โห insert วัดยามโอ้ยูโรป้าแล้วไม่ใช่ละ สมบทสไลด์โอ้078/299อ่ะผม recap แป๊บเดียวนะ Aqua Prism กล่องละ4ใบนะ ต้องได้8ใบนะ1 2 3นี่จูดเป็นไง8ก็ใบ run ก็ต้องเป็น2ใบนะ ได้ใบนี้ทับ299คือมันไม่ได้ว่าออก2คือมันออกต่ำกว่านี้ได้นะ แต่ผมแบบดวงแบบ <laughs> ได้ run <laughs> สูงมาก ก็ insert อย่างเงี้ย อย่างละกล่อง นี่ไง ลามินยามา Aqua Prism ผมก็มี insert ด้วย เท่เท่อันนี้เท่ อันนี้สวยนะ สวยเลยอ่ะ ประมาณนี้นะ ก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards ร้าน Shopee เว็บไซต์ ingscard.com รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม